ลิซ่า Blackpink อวยพรปีใหม่เป็นภาษาไทยรัวๆค่ะ จะเป็นยังไงบ้างไปชมกันค่ะ เรียกว่าเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะสำหรับสาวลิซ่า ลลิษา มโนบาล หรือที่รู้จักกันในนามของลิซ่าจากวง Blackpink ค่ะ เธอเป็นสาวน้อยมากฝีมือคนไทยที่ไปโด่งดังไกลถึงประเทศเกาหลี และตอนนี้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักลิซ่าค่ะ กับยอดการติดตาม Instagram ตอนนี้ทะลุไปถึง 44.4 ล้านคนไปแล้วค่ะ เธอทั้งร้องเพลงเก่ง เต้นเก่ง ถ่ายรูปก็สวย เรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์อีกหนึ่งคนค่ะ และเมื่อวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งก็เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย งานนี้ลิซ่าก็ไม่พลาดที่จะอวยพรเป็นภาษาไทยให้แฟนๆได้ฟังกันค่ะโดยลิซ่าก็ได้พูดว่า
สวัสดีค่ะลิซ่า Blackpink ค่ะก็ขอให้ปีใหม่นี้นะคะ ทุกๆคนมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ พร้อมที่จะเริ่มต้นปีใหม่ไปด้วยความอุ่นใจกับ AIS 5G นะคะ คิดถึงทุกๆคนเลยค่ะ Happy New Year บ๊ายบาย